ผักแขยงมีรสเผ็ดร้อนนะครับ กลิ่นหอมฉุน ช่วยทำให้เจริญอาหาร คนโบราณจะใช้เป็นยาลดไข้ บรรเทาอาการไอ ทำให้ชุ่มคอด้วยนะครับ ผักแขยงเป็นผักท้องถิ่นทางอีสานนะครับ เมื่อก่อนสมัยผมเด็กๆนะครับ ก็จะเคยเห็นผักแขยงขึ้นตามท้องนาเยอะมากๆเลยนะครับ บางทีก็ต้องไถทิ้งด้วยซ้ำไปนะครับ เคยเห็นแม่เก็บเอามาใส่แกงปลานะครับ กลิ่นหอมอร่อยมากๆเลย บางทีผมก็เห็นพ่อไปเก็บต้นสดๆนะครับ มาจิ้มกับน้ำพริกปลาร้าอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับ เรียกว่าเมื่อก่อนนี้ไม่ต้องปลูกเองเลยนะครับ เพราะขึ้นตามธรรมชาติก็เยอะมากๆ จนกินไม่ทันนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็พอมีขึ้นบ้างนะครับ ผักแขยงตามธรรมชาติ แต่ว่าเราก็ไม่กล้าเก็บมากินอยู่ดีใช่ไหมครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้พี่น้องเกษตรกรบ้านเราก็ใช้สารเคมียาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้ากันเยอะมากนะครับ แม้ว่านาเราจะไม่ใช้ก็ตามนะครับ แต่ว่านาเพื่อนเราเขาอาจจะใช้ใช่ไหมครับ แล้วน้ำก็ไหลถึงกันอยู่ดี ถ้าเราอยากปลอดภัยต้องปลูกกินเองนะครับ ซึ่งการปลูกก็มี2วิธีนะครับ วิธีแรกก็รอให้ผักแขยงออกดอก แล้วก็เก็บเมล็ดมาปลูก วิธีที่2คือการปักชำนะครับ ผมก็จะปลูกด้วยวิธีที่2นี่แหละครับ เพราะถ้ารอให้ผักแขยงออกดอกนะครับ ก็ผักแขยงก็จะหยุดการเจริญเติบโตนะครับ แต่ว่าดอกผักแขยงนี้จะเป็นดอกสีม่วงนะครับ สวยมาก แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะครับ ซึ่งเราก็สามารถปลูกไว้เป็นไม้ประดับก็ได้นะครับ
Okay.
พร้อมแล้วไปดูอุปกรณ์และวิธีการปลูกกันเลยครับ อุปกรณ์ปลูกนะครับก็คือถังนะครับ ถังที่แบบไม่มีรูนะครับ เพราะว่าผักแขยงเป็นผักที่ชอบน้ำมากๆนะครับ ถ้าปลูกแบบมีรูต้องขยันรดน้ำมากๆ แต่ว่าการใช้ถังแบบนี้มันเติมน้ำแค่ครั้งเดียวนะฮะ อยู่ได้นานเลยครับ นี่คือใช้ถังแบบที่ไม่มีรู ซื้อมาจากร้านค้าก็15 บาทนะครับ ถังนี้ซื้อมา15 บาท แล้วก็ใส่ดินเข้าไปเกือบเต็มนะครับ ใส่ดินค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าจะตัดไปใช้ได้ง่ายนะครับ ถ้าอยู่ลึกลงไปเราก็จะตัดยากนั่นเองนะครับ ก็เอาดินจากข้างบ้านนี่แหละครับ ไม่ได้ไปเอาดินมาจากไหนนะครับ แต่ท่านใดที่ไม่มีดินข้างบ้านก็สามารถซื้อดินปลูกมาได้นะครับ อันนี้ผมสะดวกใช้ดินข้างบ้านนะครับ ก็ขุดดินข้างบ้านแล้วก็น้ำใส่นะครับ เอาน้ำใส่พอให้ชุ่มเพื่อที่เราจะปักต้นผักแขยงลงไปได้ง่ายนะครับ ก็ใส่น้ำลงไปก่อนประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้กรรไกรนะครับ สะดวกใช้กรรไกรก็ใช้นะครับ หรือบางท่านก็จะเด็ดมาเลยก็ได้นะครับ ในกระถางที่ปลูกไว้อยู่แล้วนะครับ ถ้าท่านใดไม่มีปลูกไว้อย่างนี้นะครับ ก็ซื้อจากตลาดนะครับ ตลาดมาได้นะครับ ประมาณกำละ 5 บาทนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ใช้ในราว1กำนะครับกำลังดี ได้มาแล้ว1กำครับ นี่คือรากของผักกะแยงก็จะออกตรงบริเวณใบตรงนี้นะครับ เราก็จะ ตัดตรงนี้ทิ้งนะครับ เพราะมันยาวไป เพราะว่าจะต้องให้ส่วนนี้ ลงอยู่ในดินนะครับ เพื่อที่จะให้รากงอกออกมา ปักลงไปแบบนี้เลยครับ ปักไปเรื่อยๆจนหมดกำที่เรา ตัดมาเมื่อกี้นะครับ ก็ตัดตรงนี้ออกมันยาวไป นะครับ เสร็จเรียบร้อยก็เทน้ำลงไปให้ท่วมดินเลยนะครับเพราะว่าผักแขยงเป็นผักที่ชอบน้ำนะครับ ให้ท่วมดินแบบนี้เลย แล้วก็เอาไปตั้งกับเพื่อนเลยครับ เนี่ยรุ่นพี่ ที่ ปักชำมาแล้วประมาณ 25 วันนะครับ 25 วันก็จะได้งอกประมาณนี้ครับ เทียบให้เห็นเลย อันนี้ปักชำครั้งแรกกับ 25 วันผ่านไปแบบนี้ครับ ก็จะเริ่มงดงามนะครับ แล้วก็ เริ่มเด็ดไปใช้งานได้แล้วนะครับ เด็ดไปใช้ได้แล้ว นะครับ ตอนนี้ก็ เนี่ยครับ 25 วัน ก็สวยงามประมาณนี้เลยนะครับ ผักแขยงก็จะปลูกกินเองได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ สนใจลองปลูกดูนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามให้ด้วยนะครับ หากมีคำแนะนำประการใดก็คอมเมนต์ ไว้ล่างคลิปได้เลยนะครับ แล้วผมจะมาอ่านทุกคอมเมนต์และตอบทุกคอมเมนต์เลย ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ